ค่ะ ต่อไปจะเป็นการปรับเม็ดกาแฟจากเครื่อง EC9335M delonghi เป็นวิธีการปรับเม็ดกาแฟที่ถูกต้องนะคะ ก็คือถ้าเราต้องการชงกาแฟนะคะ เรารู้สึกว่ากาแฟเนี่ยไม่ค่อยเข้มเลย เราอยากจะปรับปริมาณกาแฟให้มันละเอียดขึ้นนะคะ หรือว่าต้องการกาแฟมันเข้มไป เราอยากปรับให้มันนุ่มขึ้น โดยการปรับตรงนี้ แต่วิธีการปรับนะคะ ห้ามปรับเลย อย่างเงี้ยห้ามปรับนะคะ จะทำยังไงถึงจะปรับได้ 1 ปรับได้ตอนที่ไม่มีเม็ดอยู่ในโหลเท่านั้น อันที่2ก็คือปรับตอนที่เครื่องกำลังบดนะคะ จะใส่ให้ดูนะคะว่าปรับยังไงนะคะ อันนี้เราก็เลือกผงกาแฟปกติที่เราต้องการใช้นะคะสมมติตัวนี้เป็น2ช็อตเนี่ยค่ะ เราจะกดคูณ2ใช้ปริมาณกาแฟประมาณ2ขีดนะคะสำหรับเครื่องสาธิตรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ปึ๊บ เครื่องบดเราปรับนะคะ ความละเอียดของกาแฟได้เลยนะคะพอเราปรับปุ๊บปริมาณกาแฟก็จะเยอะขึ้น เข้มรสชาติที่ออกมาก็จะเข้มขึ้น นะคะ พอเราบดเสร็จปุ๊บ มีสัญลักษณ์ให้แต้มเราก็แต้มนะคะ ถ้าไม่แต้มเกิดอะไรขึ้น เครื่องจะไม่ยอมทำงานจนกว่าลูกค้าจะมาแต้มเพราะเป็นเซ็นเซอร์นะคะ จะได้ปริมาณกาแฟที่เราต้องการ ถ้าเราอยากให้มันเยอะกว่านี้ เราก็ค่อยจูนเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าให้ขึ้นมาเนี่ยเหลือประมาณสัก2มิลนะคะ เหลือจะขอบมาเพิ่มมาไม่เกิน2มิล เพราะว่าถ้าเกิดมากกว่านี้มันจะใส่เครื่องชงไม่ได้ มันจะแน่นนะคะ แต่ถ้าเราอยากจะได้ผงกาแฟที่อยู่ข้างนอกมา ไม่อยากได้จากเครื่องนะคะ อยากทดลอง ไม่อยากให้เอาเม็ดกาแฟมาปนอยู่ข้างในจะทำยังไงนะคะ เราหมุนไปที่รูปช้อนค่ะ เป็นกาแฟผง แล้วก็คือเอาผงกาแฟที่ใส่จากนอกด้านนอกนะคะ พูนเลยนะคะ ยังไม่มีการแต้มเราใส่ตรงนี้ปุ๊บ สังเกตไหมคะว่าเครื่องจะไม่ทำการบด อันนั้นเรามาแต้มเอาข้างนอกก็ได้ค่ะ มาแต้มจากเครื่องโดยที่เครื่องไม่ต้องบดนะคะ แต้มอย่างนี้ได้เลย แล้วเราก็ชงกาแฟปกติที่เราต้องการนะคะ โค้ด ก่อนชงทุกครั้งต้องดูด้วยว่าเรากินกาแฟ1ช็อตหรือ2ช็อตนะคะ ความต้องการน้ำเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นปริมาณ ถ้าจะเป็นการบดจะเป็นการบด2เท่า แต่ถ้าหลังจากบดแล้วเรามาใส่ช่องนี้แล้วเรากดจะเป็นปริมาณน้ำ2เท่า มันจะคูณ2ให้นะคะงั้นอย่าลืมดูทุกครั้งนะคะว่าลูกค้าชงเมนูอะไรต้องการน้ำเท่าไหร่นะคะ อย่าลืมปรับและอย่าลืมกดออกด้วยนะคะ แล้วเราเอาแก้วมาลองได้เลย ตัวนี้จะเป็นเอสเปรสโซ่ double shot นะคะ แล้วกดโอเค แต่ถ้าเกิดต้องการเป็นอเมริกาโน่นะคะ เราก็เตรียมแก้วที่เป็นแก้วใหญ่ขึ้น ใช่ไหม อาจจะเป็นแก้วกาแฟขนาดนี้นะคะ การชงอเมริกาโน่มันจะแตกต่างกับการชงเอสเปรสโซ่นะคะแต่จะสาธิตที่ดูนะคะ เราเลือกอเมริกาโน่ปุ๊บ เราใส่กาแฟเข้าไปแล้วเรากดโอเค เครื่องจะทำการดึงน้ำผ่านมาภายใน10วิถ้าเราน้ำไม่ออกแสดงว่าเราอัดแน่นหรือว่าเศษสิ่งสกปรกไปติดอยู่ด้านในนะคะ สังเกตเกตรงนี้ค่ะ ก็คือ เห็นไหมคะ พอชงเสร็จ น้ำไหลมันจะตามด้วยน้ำผสมออกมา นี่คืออเมริกาโน่เครื่องมันจะทำให้อัตโนมัตินะคะ แต่ถ้าเราไม่อยากให้เครื่องทำอัตโนมัติ ลูกค้าสามารถทำเป็นเอสเปรสโซ่แล้วเติมน้ำร้อนมาข้างนอกก็ได้ จะเติมข้างนอกก็ได้ หรือจะกดน้ำร้อนผสมก็ได้ แล้วแต่ลูกค้าถนัดนะคะ